สวัสดีครับ ทุกท่านที่ชมทาง YouTube นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาได้ทำระบบสัญญาณไฟของ LS นะ ไฟทั้งหมด ก็คือ จากรถปกติ ก็ไปทำเป็นแบบซบ แบบรถแข่งรถอะไรเงี้ยครับ เพื่อลดภาระลดโหลดอะไรไม่รู้ก็คือจะมีแค่ไฟหน้ากับไฟท้าย แล้วก็ ทีนี้เจ้าของซื้อมาก็อยากจะ คืนระบบ เหมือนว่าให้มีไฟทุกอย่างเหมือนติดรถมาเลยอะไรเงี้ยครับ ก็มาเจอ จุดหนึ่งที่เป็นสวิตช์กุญแจ ผมก็เลยงง ผมไม่เคยสัมผัสนะครับ ก็เลยมาหาอยู่ตั้งนานถึงจะเจอนะครับ แต่ปลั๊กสวิตช์กุญแจของเขาอะนี่นะครับ <coughs> จะเป็นอย่างนี้นะครับ ออกมาปุ๊บ มีสีเส้น มีทั้งหมดสีสายก็คือสายสีแดง แดงขาว แล้วก็ดำ แล้วก็ดำเหลืองนะครับ ระบบสีสายนี่ก็คือ ตัวสายตัวนี้ก็คือไฟที่มาจากฟิวส์นะครับ มาจากกล่องฟิวส์หลักนะครับ กล่องฟิวส์หลัก ก็จากแบตผ่านฟิวส์แล้วเข้าเส้นนี้ แล้วหลังจากนั้นพอเรา on สวิตช์กุญแจปุ๊บไฟก็จะวิ่งจากเส้นสี นี้ผ่านมาเป็นสีแดง สีแดงนี้ก็จะวิ่งกลับมาที่ฟิวส์สำรองอีกตัวนึงครับ ไม่ใช่ฟิวส์สำรองฟิวส์ sub อ่ะ อาจจะในคันนี้อาจของผมจะแต่งเป็น นี่ทำเป็นฟิวส์10 แอมป์ เข้าฟิวส์ sub แล้วก็ออกฟิวส์ sub ตัวนี้ แล้วก็ไปเข้ากล่องหรือแล้วก็บางอีกเส้นหนึ่งก็ ไม่ใช่เข้ากล่องก็คือก่อนเข้าฟิวส์ sub ตัวนี้จะไปเข้ากล่องก่อน จะไม่ผ่านฟิวส์นะครับ ทำไว้แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือก็วิ่งมานี่เลยเส้นเดียวกันนั่นแหละผ่านฟิวส์แล้วก็ออกตัวนี้มา เพื่อเป็นต่อเลี้ยงระบบก็คือเข้าสีดำ สีดำของรถ นี่นะครับ ก็คือออกสวิตช์ไปสีดำก็คือเข้าเลี้ยงไฟเลี้ยว ไฟเกียร์ว่างไฟ หลายอย่างหลายอย่างอะที่ว่าเรา on สวิตช์กุญแจแล้วมันออกอะครับ ไฟแต่ไฟอะไรเงี้ยครับ ก็หลังจากนั้นก็คือ อีกเส้นหนึ่งมันจะวิ่งเข้าสวิตช์กุญแจนี่นะครับ <coughs> เข้าสวิตช์กุญแจไหมก็คือเข้านะครับ นี่เข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้แล้วก็มันก็จะมาวิ่งเข้ามาที่ตรงสวิตช์ไฟเบรก สายเบรก ย้อนมา พอบีบเบรกปุ๊บมันก็จะออกมาเส้นสีนี่ สีดำเหลือง ก็คิดง่ายๆคือระบบไฟเบรกของตัวนี้ ความเห็นส่วนตัวผมก็คือต่อผ่านสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วก็ออกเส้นนี้ ไปเข้าไฟเบรกท้าย เข้าสวิตช์ก่อนสวิตช์เบรกเบรกหลังเบรกอะไรเงี้ย แล้วก็เข้าท้ายเข้าหลอดท้าย แต่ตรงนี้ก็คือจากเอาออกตรงนี้ปุ๊บก็ไปที่หลอดเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ต่อทำสวิตช์ไฟเบรกเท้าตรงนั้น ก็คือแค่ตัวนี้ตัวเดียวดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ก็ <coughs> อันนี้ก็คือไฟเลี้ยงมารอละ อันนี้ test lamp ผมนี่ มารอเส้นไหนมีไหม ไม่มีนะครับมีไหมไม่มีต้อง on สวิตช์ก่อนนะครับ เส้นนี้ต้อง on สวิตช์ก่อน on สวิตช์ปุ๊บ ก็จะมาตรงนี้นะครับมานี่ สีดำ สีดำตรงนี้ยังไม่มานะครับ พอผมบีบเบรกบีบเบรกปุ๊บ บีบเบรกตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมามันไม่มีคนจับให้อ่ะก็จะออกตรงนี้ เข้าไปที่ท้ายเบรกเลย ทำไงดี ไม่มีตัวหนีบด้วย ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็สรุปง่ายๆก็คือ ไฟ จากฟิวส์ผ่านฟิวส์หลัก เข้าสวิตช์กุญแจตรงสี แดงขาวเนาะเข้าแดงขาวแล้วออกแดงขาว เป็นสีแดง สีแดงเข้ากล่องแล้วอีกตัวหนึ่งก็แยกย่อยมาเข้าตรงนี้ฟิวส์นี้ แล้วออกฟิวส์10 แอมป์แล้วก็ไปเลี้ยงระบบ แล้วอีกเส้นหนึ่งก็วิ่งมาเข้าตรง <coughs> ไฟเบรก สายสีดำตรงสวิตช์กุญแจเนี่ยนะครับ แล้วก็จะวิ่งมาเลี้ยงพอบีบไฟเบรกปุ๊บมันก็จะเข้าไฟเบรกออกไฟเบรกย้อนมากับตรงนี้ ตรงสีดำเหลืองแล้วดำเหลืองนี่ก็ต่อเข้าหลอดท้ายได้เลย ก็ พยายามทำความเข้าใจกันหน่อยนะครับ มันก็จะประมาณนี้หากว่าเรา ไม่ใช้สองเส้นนี้ก็ได้นะครับ ก็เดินใหม่เลยไม่ต้องยุ่งกับสองเส้นนี้ก็คือเดินไปเลยไม่ต้องผ่านกุญแจก็ได้ใช้แค่สองเส้นหลักก็คือสีแดงขาวกับสีแดงแค่นั้น ไม่ต้องยุ่งกับสองเส้นนี้ก็ได้ ทำได้หมดนะครับอยู่ที่ช่างจะต่อยังไง ก็เอามาฝากกันนะครับ หาก มีอะไรผิดพลาดยังไงช่วยแนะนำกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับเผื่อจะมีประโยชน์กับ คนอื่นที่เข้ามาดู เพราะผมก็ยอมรับว่าไม่มีไดอะแกรมเลยครับหาไม่เจอเลยครับ ไดอะแกรมพวก wiring สายอะไรขอถามสอบถามเพื่อนในกลุ่มเขาก็ไม่มีใครมีนะครับ ก็เลย งมมาบอกกันอย่างแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ